สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 5 ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่ออินซากี้ไม่คิดจะแยกทางงูใหญ่มารับงานคุมผีนะ โดยทางด้านของทันเคดี้พันมิเอเวรี่นะฮะนักข่าวของสปอร์ตอิตาเลียรายงานข่าวนะว่าซิเมโอเน่อินซากี้เทรนเนอร์ของอินเตอร์มิลานไม่สนใจที่จะรับงานคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้ซึ่งเอริกเทนฮากกุนซือของปีศาจแดงกำลังอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักนะฮะจากผลงานที่เรียกว่าไม่ค่อยสู้ดีนักในช่วงซีซั่นนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ทีมโดนทั้งลิเวอร์พูลและก็สเปอร์บุกมาถล่มถึงรังเกมพรีเมียร์ลีกโดยมีการรายงานข่าวเลยว่าบอร์ดบริหารของสโมสรนั้นเตรียมประชุมกันในเรื่องนี้หลังเกมกับทางด้านของแอสตันวิลล่าซึ่งทางด้านของแม้ว่าทีมจะเก็บชัยชนะได้นะฮะแต่ว่านายใหญ่ชาวเนเธอร์แลนด์ก็อาจจะไม่สามารถรักษาเก้าอี้ของตนเองในครั้งนี้เอาไว้ได้โดยทางด้านของชื่อของอิซากินั้นเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่สโมสรอยากได้มาคุมทีมแต่ว่าพามิเอลี่นั้นนักข่าวแห่งสกายอิตาเลียอ้างว่าตัวเขาเองนั้นได้มีการสอบถามเรื่องนี้ไปยังกุนซืองูใหญ่และก็ได้รับคำตอบนะว่าไม่มีความสนใจที่จะไปคุมทีมแมนยูและก็มุ่งมั่นที่จะยังอยู่กับสโมสรตามสัญญาจนถึงปี 2027 นอกจากนี้อิซากิแล้วก็ยังคงมีแกเรต เซาเกตและก็โทมัสทูเคิลนะฮะสองกุนซือชื่อดังที่ยังคงว่างงานอยู่เป็นทางเลือกที่ทางด้านของแมนยูสนใจในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะครับงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเบนนี่ชี้บุคลิกซานโชทำเส้นทางกับผีจบลงแบบน่าใจหายโดยเบนนี่แม็กคาซี่นะฮะอดีตโค้ชของแมนยูชี้ว่าบุคลิกที่เป็นคนเงียบๆของเจดอนซานโชเนี่ยทำให้เจ้าตัวนั้นต้องจบกับสโมสรแบบน่าผิดหวังซานโชย้ายจากทางด้านของดอร์ทมุนด์มาอยู่กับทางด้านของปีศาจแดงด้วยค่าตัว 73 ล้านปอนด์เมื่อปี 2021 พร้อมด้วยความคาดหวังว่าจะเข้ามาช่วยทีมกลับมาสู่เส้นทางในการลุ้นแชมป์หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างสุดยอดในบุนเดสลีกาเยอรมันแต่ช่วงเวลา 3 ปีกับสโมสรจบลงด้วยความล้มเหลวโดยช่วงซีซั่นที่แล้วยังโดนปล่อยให้เสือเหลืองยืมตัวหลังจากที่เกิดความไม่ลงรอยกับทางด้านของเชนฮากเมื่อหวนนึกถึงซานโชทางแม็กคาชีเองที่ทำงานร่วมกับนักเตะเปิดเผยด้วยบุคลิกที่เป็นคนไม่ค่อยพูดทำให้ขาดการสื่อสารที่ดีกระทั่งจบไม่สวยนะฮะ โดยมันเป็นปัญหาเรื่องของการสื่อสารอยู่บ้างนะจริงๆแล้วเพราะว่าซานโชเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเงียบแม็กคาชีกล่าวกับทางด้านของOn the Winston for Cash ไม่มีใครรู้จักเจดอนซานโชอย่างแท้จริงเลยเขาลงสนามมาทำหน้าที่ของตนเองเขาทำงานของตนเองและจากนั้นมันก็แบบว่าเงียบมากเลยนะเขาเป็นเด็กดีมีบุคลิกยอดเยี่ยมเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมันน่าเหลือเชื่อมากกับสิ่งที่เขาสามารถทำได้สำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆที่ซานโช ไม่ประสบความสำเร็จกับทางด้านของแมนยูเพราะผมคิดว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ประเภทจะประสบความสำเร็จในเสื้อของแมนยูอย่างแน่นอนแต่น่าเสียดายผมคิดว่าเป็นเรื่องขาดการสื่อสารและความเข้าใจกันผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของข้อเสียนะฮะที่ทำให้มันจบลงแบบไม่ดีกับทางด้านของซานโชในครั้งนี้เป็นว่างานนี้เนี่ยผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะซานโชเมื่อเขากลับมาจากด้านของเชลซีแล้วจะเป็นยังไงต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมูเซล่าไม่เม้มต้องการรางวัลส่วนตัวบุคคลหรอกนะ โดยการนี้จามามูเซล่าไม่ปิดบังความปรารถนาว่าตนเองนั้นต้องการความสำเร็จส่วนบุคคลเช่นเดียวกับนักเตะอีกหลายคนในครั้งนี้โดยจามามูเซล่ามิดฟิลด์ในวัย 21 ปีรายนี้ของบาเยิร์นมิวนิกเปิดใจกับเดอะการ์เดียนบอกว่าเขาต้องการความสำเร็จส่วนบุคคลไม่ต่างจากนักเตะส่วนใหญ่แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าความสำเร็จของต้นสังกัดด้วยเช่นเดียวกันมูเซล่าไม่มีชื่อติด list 30 คนที่มีชื่อในการลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ประจำช่วงปีนี้แม้ว่ามิดฟิลด์ในวัย 21 ปีรายนี้จะทำผลงานได้โดดเด่นก็ตามทีแต่อาจจะเป็นเพราะบาเยิร์นมิวนิกไม่ประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมาผมคงจะโกหกแน่ถ้าจะบอกว่าไม่มีรางวัลส่วนบุคคลใดๆสำหรับผมเลยนะผมคิดว่าทุกคนที่เติบโตขึ้นมาต่างต้องการคว้ารางวัลส่วนบุคคลแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราประสบกับฤดูกาลที่ยากลำบากเมื่อฤดูกาลที่แล้วและเราต้องทำผลงานให้ดีขึ้นในฤดูกาลนี้ จุดที่สนใจหลักอยู่ที่การคว้าโทรฟี่แชมป์และทุกอย่างจะตามมาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมโมเซราก็ได้กล่าวกับด้านของโรเจอร์พรอชนะฮะจากทางด้านของเดอะการ์เดียนนะผมเป็นว่างานนี้มาอยู่กับแมนยูดีกว่าไหมนะฮะงานนี้คุณมีโอกาสจะได้ MVP เลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบรูโน่เปิดใจสุดผิดหวังหลังได้ใบแดง2นัดติดต่อกันแล้วอะไรยังไงเมื่อทางด้านของบรูโน่ ฟอร์นันเดสกองกลางกัปตันทีมแมนยูเปิดใจผิดหวังในตัวเอง อย่างมากนะฮะหลังเผชิญหน้ากับความยากลำบากกันอีกครั้งในชีวิตการได้ใบแดง2นัดติดต่อกันโดยกันนี้บรูโน่เพิ่งจะได้ใบแดงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่บุกไปเสมอเปอร์โต้ 3-3 จากการเล่นที่อันตราย ในการยกเท้าสูงใส่คู่แข่งและเป็นการถูกไล่ออก2นัดติดต่อกันจากใบแดงในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับด้านของสเปอร์ก่อนที่จะตั้งอุทธรณ์ผ่านในเวลาต่อมาในครั้งนี้โดยล่าสุดนั้นดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสเปิดใจถึงชีวิตของตนเองและก็ทีมในตอนนี้บอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากทั้งในฐานะทีมและก็ส่วนตัวผมเองและก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ยากลำบากที่สุดเกือบ5 ปีที่สโมสรฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงรวมทั้งมีช่วงเวลาที่ดีและก็เลวร้ายโดยส่วนตัวแล้วผมต้องพร้อมเผชิญกับความท้าทายและความยากลำบากตลอดอาชีพอยู่เสมอและสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นก็คือการนิ่งเงียบหรือว่าซ่อนตนเองจากความรับผิดชอบในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ผมรู้นะว่ามันฟังดูน่าเบื่อและแฟนบอลเองแมนยูเองนั้นส่วนใหญ่แล้วคงจะเหนื่อยหน่ายกับเรื่องนี้แต่ไม่มีใครผิดหวังในตัวของผมมากกว่าผมอีกแล้วสำหรับในช่วงเวลานี้ผมต้องขอขอบคุณพวกคุณทุกคนที่ส่งข้อความในเชิงบวกที่เชื่อมั่นในตัวของผมและก็ทีมมาให้กับผมนะแต่ผมเป็นว่างานนี้เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งท้อใจนะฮะพวกเราเป็นกำลังใจกับพวกคุณอยู่นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเกมตัดสินอนาคต ETH บอร์ดแมนยูนัดประชุมอังคารนี้หลังเกมดวลแอสตันวิลล่าโดยสื่อระดับสูงจากทางด้านของประเทศอังกฤษรายงานข่าวเลยนะว่าบอร์ดบริหารของแมนยูเองนั้นมีนัดประชุมกันวันอังคารที่ 8 ตุลาคมนี้ที่ลอนดอนหรือว่าหลังจากที่จำนวน 48 ชั่วโมงที่ทีมบริหารจะเข้าชมเกมเยือนแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คโดยทัพปีศาจแดงกำลังอยู่ในผลงานที่ย่ำแย่ที่สุดนะฮะเรียกว่าความพ่ายแพ้ต่อทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์สัปดาห์ก่อนทำให้พวกเขาเนี่ยรั้งอันดับที่ 13 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและก็ผลเสมอกับเปอร์โต้ 3-3 ทั้งที่นำไปก่อน 2-0 ในเกมยูโรปาลีกนัดเมื่อวานนี้ และก็เพิ่งจะเพิ่มความกดดันมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกล่าสุดทางด้านของ The Athletic สื่อระดับสูงเองก็ได้ออกมารายงานข่าวว่าแมนยูนั้นเรียกประชุมผู้บริหารระดับสูงที่มีอำนาจตัดสินใจประชุมกันที่สำนักงานใหญ่ของสโมสรในกรุงลอนดอนภายในช่วง 48 ชั่วโมงหลังเกมกับทางด้านของแอสตันวิลล่าซึ่งคาดกันว่าจะเป็นวันอังคารที่ 8 ตุลาคมนี้โดยรายชื่อผู้เข้าร่วมการประชุมจะมีดังต่อไปนี้เซอร์จิม แรดคลิฟผู้ถือหุ้นเจ้าของร่วมโจเอล เกลเซอร์ผู้ถือหุ้นเจ้าของร่วม เชอร์เดฟ เบลฟอร์ดบอร์ดบริหารระดับสูงโอมาเบอร์ดาประธานเจ้าที่บริหาร CEO เคอร์เรช รอสหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการ COO โรเจอร์เบลหัวหน้าฝ่ายการเงิน CFO แดนเอชเวิร์ดผอ.กีฬาและก็เจสันวิพร็อกผอ.เทคนิคนะฮะทางนี้ยังไม่แน่ชัดเลยนะว่าครั้งนี้เนี่ยในที่ประชุมจะมีการนำผลงานของทีมชุดใหญ่เข้ามาเป็นวาระในการประชุมในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยหรือไม่เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรเทนฮากถูกกดดันอย่างหนักในช่วงนี้นะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงไม่กลัวเงียบนะเชียเรอร์ฟันธงผลคู่แมนยูอาร์เซนวิลล่าในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยอารันเชียเรอร์นะฮะอดีตกองหน้าชื่อดังออกมาทำนายผลคู่ของแมนยูปะทะอาร์เซนวิลล่าในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงวันอาทิตย์นี้ความเคลื่อนไหวก่อนศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งทางด้านของสิงห์ประยองอาร์เซนวิลล่าจะเปิดสนามวิลล่าพาร์ครับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนยูในวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคมเวลา 20 นาฬิกาโดยล่าสุดทางด้านของอารันเชียเรอร์นะฮะอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษก็ได้ออกมาวิเคราะห์ถึงแมตช์นี้โดยมองว่าแอสตันวิลล่ากำลังอยู่ในช่วงมั่นใจและจะสามารถเอาชนะแมนยูที่กำลังอยู่ภายใต้ความกดดันในครั้งนี้ได้สำเร็จนะ มันเป็นเกมที่สำคัญเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะสำหรับทีมเยือนอย่างแมนยูไม่สามารถจะเสียหน้าได้อีกแล้ว ส่วนอาร์เซนอลวิลล่าเองพวกเขาก็ได้เล่นในบ้าน พวกเขาเองพยายามจะคว้าแต้มและก็ใช้โมเมนตัมจากชัยชนะเหนือบาเยิร์นมิวนิกเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ โดยสถิติในการเล่นในบ้านของแอสตันวิลล่าภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรีและก็แรงกดดันที่แมนยูต้องเผชิญ ผมจึงขอทำนายว่าทีมเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะในช่วงวันอาทิตย์นี้นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางด้านของอารันเชลเลอร์ก็บอกเลยว่าทางด้านของแอสตันชนะอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแฟนบอลสาวกแมนยูนะฮะต้องช่วยผลักดันให้แมนยูชนะให้จงได้ในเกมนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ